สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ www.raochana.com กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไปที่ธนาคารกรุงไทย ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด รับเงินเราชนะ 7,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 15 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ กลุ่มคนพิเศษที่ต้องการความช่วยเหลือ ลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทย หรือจุดให้บริการหน่วยบริการเคลื่อนที่ หากผ่านสิทธิ์จะได้รับเงินเราชนะ 7,000 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับวิธีการจ่ายเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเป็นอย่างไร และเงินจะโอนเข้าผ่านบัตรประจำตัวประชาชนวันไหน มีตารางการโอนเงิน เข้าบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดง หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม www.raochana.com กลุ่มผ้าสิทธิ์ ตายายไม่มีสมาร์ทโฟน ไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือจุดบริการ หรือหน่วยงานเคลื่อนที่พิเศษ ที่เปิดรับลงทะเบียนเราชนะ เพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และทำการตรวจสอบสิทธิ์ หากผ่านสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ รับเงินเยียวยาเราชนะ 7,000 บาท สำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง อาทิ ผู้ที่สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเอง หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงิน สิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้น ให้ประชาชนกลุ่มนี้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ยื่นบัตรแสดงประจำตัวประชาชนของท่าน ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ณ สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัด หรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียน ซึ่งวิธีการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ ก็เป็นเช่นเดียวกันกับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เพียงแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย จะเป็นคนคีย์ข้อมูล บันทึกข้อมูล และสอบถามรายละเอียด ข้อมูลจากผู้ที่ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารทำการลงทะเบียนให้ หลังจากให้ข้อมูลสำเร็จ ก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านเครื่องอุปกรณ์ เครื่องรูด EDC ของธนาคารกรุงไทยที่จัดไว้ให้ โดยจะต้องทำการ ทำตาม 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนให้ทางเจ้าหน้าที่ เพื่อเสียบบัตรประจำตัวประชาชน เข้าเครื่องรูด EDC ซึ่งต้องเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะครับ หากไม่ใช่บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เครื่อง EDC ก็จะไม่อ่านหรืออ่านไม่ได้กันนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการกำหนดรหัส 6 หลัก เพื่อจะทำไปใช้จ่ายที่ร้านค้า ท่านจะต้องจดจำรหัส 6 หลักให้ดีนะครับ หรือจดบันทึกไว้ในสมุดไว้เลยก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆ ซึ่งต่อไปท่านจะต้องนำรหัส 6 หลักแจ้งกับทางร้านค้าถุงเงินที่ท่านจะนำไปใช้จ่ายที่ร้านค้าถุงเงินเป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่ ของธนาคารกรุงไทยทำการถ่ายรูปใบหน้า หรือทำการสแกนใบหน้าของท่าน เพื่อแสดงว่า เจ้าตัวมาจริง ซึ่งประเด็นนี้สำหรับผู้ป่วยติดเตียงจะต้องทำอย่างไร น่าคิดกันอยู่นะครับ มอบอำนาจให้ก็ไม่น่าจะได้นะครับ และขั้นตอนที่ 4 ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน ว่าเป็นเจ้าตัวเจ้าของบัตรจริง ซึ่งทั้งหมดนะครับ เป็นขั้นตอนยืนยันตัวตน 4 ขั้นตอน เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าตัวมายืนยันตัวตนจริง หลังจากนั้นรอตรวจสอบข้อมูล หรือตรวจสอบสิทธิ์เหมือนเช่นกันกับผู้ที่ลงทะเบียนทั่วไปกันนะครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์การตรวจสอบได้รับสิทธิ์เราชนะ วันที่ 5 มีนาคม 2564 ถึงจะเริ่มใช้จ่ายเงินเราชนะได้ โดยท่านจะใช้จ่ายเงินเราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเอง ซึ่งลักษณะการใช้จ่ายขอแยกเป็น 2 ลักษณะดังต่อไปนี้ กรณีที่ท่านใช้จ่ายผ่านร้านค้าถุงเงิน เพียงแค่ท่านยื่นบัตรประจำตัวประชาชน ให้ทางร้านค้าถุงเงิน ทางร้านค้าจะทำการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน และให้ท่านแจ้งรหัส 6 ตัว ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับทางธนาคารกรุงไทย และหน่วยบริการเคลื่อนที่ หรือทางร้านค้าอาจจะต้องทำการสแกนใบหน้าของท่าน เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน กับร้านค้าถุงเงินสำคัญมากๆนะครับ ท่านต้องจดจำรหัส 6 ตัวที่ท่านให้ไว้กับทางธนาคาร หรือหน่วยบริการเคลื่อนที่พิเศษ ซึ่งท่านจะต้องแจ้งให้กับทางร้านค้า และการใช้จ่ายลักษณะที่ 2สำหรับร้านค้าที่มีเครื่อง EDC ท่านก็สามารถใช้จ่ายได้เพียงแค่ท่านยื่นบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับทางเจ้าของร้านค้า ซึ่งมีเครื่อง EDC ทางร้านค้าเสียบบัตรประจำตัวประชาชนของท่านทำการตรวจสอบวงเงินภายในบัตร หากท่านมีวงเงินภายในบัตรประจำตัวประชาชน ท่านก็สามารถใช้รูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค สินค้าบริการ ได้เหมือนกันกับการรูดซื้อสินค้า บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพียงแค่ว่าท่านใช้บัตรประจำตัวประชาชน รูดซื้อสินค้าแทนบัตรคนจนนั่นเองสำหรับเงินเราชนะจะทำการโอนเข้าภายในบัตรประจำตัวประชาชนของท่านทุกวันศุกร์ครั้งแรกครั้งเดียวก้อนเดียวจำนวน 4,000 บาท ในวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 ซึ่งมีการตกเบิกของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้น ครั้งที่ 2 จำนวน 1,000 บาท โอนเข้าบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน วันศุกร์ที่ 12 มีนาคม ครั้งที่ 3 จำนวน 1,000 บาท โอนเข้าภายในบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน และวันศุกร์ที่ 19 มีนาคม 2564 ครั้งสุดท้าย งวดสุดท้ายอีกจำนวน 1,000 บาท เป็นวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 ครบจำนวน 7,000 บาท ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้วันสุดท้าย วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สามารถสะสมวงเงินภายในบัตรประจำตัวประชาชนของท่านได้เช่นกัน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวสารที่อัปเดต และที่เกี่ยวข้องทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง แน่นอนเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ของทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดง ที่มีคำว่าติดตาม มุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชม ข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดง คำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม รับชมในคลิปหน้ากันต่อด้วยนะครับ